สวัสดีครับท่านผู้ชมครับแน่นอนนะครับว่าการปฏิรูปพลังงานเป็นประเด็นใหญ่ครับแล้วก็เป็นประเด็นที่มาแรงแซงโค้งเลยทีเดียวครับเพราะว่าการจัดเวทีเสวนาโดยหลายกลุ่มนั้นเราจะเห็นนะครับว่ามุมมองอาจจะไม่สอดคล้องกันเช่นเดียวกันครับวันนี้แม้ว่าผมพูดในประโยคเดียวกันขณะที่พูดอยู่นั้นท่านผู้ชมที่อยู่หน้าจอหรือใครที่ได้ยินอาจจะรู้สึกพยักหน้าและบอกว่าสิ่งที่ผมพูดนั้นอาจจะเห็นด้วย อีกมุมหนึ่งครับอีกซีกฝั่งหนึ่งของอีกจอหนึ่งก็อาจจะบอกว่าผมพูดนั้นไม่เห็นด้วยเลยเป็นมุมมองที่ขัดใจซะเหลือเกิน มุมตรงนี้แหละครับเป็นจุดที่เกิดขึ้นในสังคมไทยณปัจจุบันก็คือเรามองเรื่องพลังงานอย่างไรแน่นอนครับการเปิดเวทีให้วิพากษ์วิจารณ์น่าจะเป็นสิ่งที่ดีให้ข้อมูลต่างๆพรั่งพรูมาสู่สาธารณชนเพราะว่าทั้งสองกลุ่มกลุ่มที่สนับสนุนในเรื่องการเปิดสัมปทานหรือการปฏิรูปพลังงานในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งกับกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยนั้น ทำสิ่งสิ่งเดียวกันครับคือบอกว่ายึดประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเป็นอันดับสูงสุดครับ แน่นอนครับเมื่อจุดมุ่งหมายเดียวกันแล้วการดำเนินการต่างๆนั้นก็ย่อมนำพาไปสู่จุดที่ดีที่สุดนะครับก่อนที่พูดเรื่องของการสัมปทานนะครับการให้สัมปทานปิโตรเลียมรอบที่สิบเอ็ดนั้นผมขออัปเดตข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเศรษฐกิจโลกเล็กน้อยนะครับบรรยากาศของเศรษฐกิจโลกนั้นตอนนี้ใครๆมองอาจจะรู้สึกสบายใจขึ้นครับเพราะว่าภาพของกระดานหุ้นกระดานของการค้าขายสินค้าโภคภัณฑ์ มีสีเขียวมากขึ้นครับเมื่อวานตัวเลขเศรษฐกิจที่ดูดีๆเนี่ยนะครับแทบทุกตลาดที่เกิดขึ้นครับไม่ว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่สหรัฐอเมริกาซึ่งตอนนี้ดาวโจนส์อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อย จุดนะครับมีข่าวคราวก็คือสิทธิประโยชน์นะครับของผู้ว่างงานที่ขอเรียกร้องสิทธิประโยชน์นั้น jobless claim อยู่ในระดับที่ต่ำกว่า สามแสน รายต่อเนื่องเป็นสัปดาห์ที่หกครับ และค่าเฉลี่ยของสี่เดือนที่ผ่านมานั้นอยู่ในระดับที่ต่ำที่สุดในรอบ สิบสี่ ปีครับ นั่นคือตัวเลขที่ดีมากนะครับแม้ว่า jobless claim นั้นจะเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน อัตรามาอยู่ที่ประมาณ สองแสนแปดหมื่น รายนะครับแต่ว่าภาพโดยรวมๆนั้นชี้เห็นว่าตลาดการจ้างงานของสหรัฐอเมริกานั้นดูดีทำให้ดาวโจนส์นั้นพลิกฟื้นกลับมาเงยหัวขึ้นเปิดไฟสีเขียวในตลาดหุ้นของสหรัฐอเมริกา พอฟากฝั่งของทางด้านสหภาพยุโรปนะครับทางด้านเยอรมันเองนั้นตลาดหุ้น ดัค เยอรมันนั้นกลับมายืนเหนือ เก้าพัน จุดอีกครั้งครับหลังจากที่ตกรูดไปเกือบประมาณ แปดพัน กว่าจุดเล็กๆเท่านั้นเองตอนนี้กลับมาเนื่องจากเมื่อวานนั้นตัวเลข พี เอ็ม ไอ ยอดคำสั่งซื้อของนะครับสินค้าอุตสาหกรรมหรือของผู้จัดการฝ่ายสั่งซื้อนั้นในเดือนล่าสุดตุลาคมอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบจุดเจ็ด จุดครับซึ่งเป็นตัวเลขที่เหนือกว่าที่ตลาดคาดว่าอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเก้า จุดกว่าๆทำให้ตลาดมองว่านะครับตัวเลข ห้าสิบ ที่อยู่ในแดนขยายตัวปกตินั้นชี้เห็นว่าเศรษฐกิจของยุโรปนั้นไม่น่าจะทรุดตัวลงครับประกอบกับตัวเลขของการว่างงานของสเปนในเดือนล่าสุดนั้นปรากฏว่าอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เทียบกับ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ กว่าๆในเดือนที่ผ่านมานั้นชี้เห็นว่าเศรษฐกิจของสเปนดูฟื้นตัวขึ้นครับนอกจากนั้นข่าวคราวของจีนเองที่มีการพยายามที่จะกระตุกกระตุ้นเศรษฐกิจโดยการสนับสนุนนะครับอนุมัติงบในการลงทุนนะครับสนามบินและก็ทางรถไฟ นะครับเป็นจำนวนถึงประมาณ สองหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐภาพเหล่านี้แหละครับเป็นภาพที่ตลาดโลกนั้นมีภาพของความมั่นใจและยืนประเด็นที่เห็นว่าเศรษฐกิจโลกนั้นไม่ควรจะทรุดตัวลงและเริ่มฟื้นกลับขึ้นมานี่คือภาพของบรรยากาศเศรษฐกิจโลกครับกลับมาดูที่ทางด้านของประเทศไทยการปฏิรูปพลังงานนะครับภาพแรกจะเห็นเลยนะครับว่าภาพข่าวที่ปรากฏนั้นรัฐบาลยืนยันครับโดยนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานออกมานะครับบอกว่าสัมปทานปิโตรเลียมรอบที่ ยี่สิบเอ็ด นั้นดำเนินการไฟเขียวครับ และการดำเนินการนั้นจะทำให้เกิดการสร้างงานและลงทุนเพิ่มเติมขึ้นประมาณ ห้าพัน กว่าล้านนะครับและขณะเดียวกันนะครับในเนื้อข่าวก็ยังพูดอีกเหมือนกันว่าจะมีการค่อยๆปรับขึ้นราคาพลังงานให้เข้าสู่กลไกราคานะครับแม้ว่าไม่บอกว่าเมื่อไหร่แต่หลายคนก็มองว่าอาจจะเร็ววันนี้ครับโดยเฉพาะยิ่งราคาของ แอล พี จี เอ็น จี วี และดูเหมือนกับว่าการปรับราคาของราคาน้ำมันไม่ว่าเป็นดีเซลหรือเบนซินจะค่อยๆปรับให้เข้ากับระบบเศรษฐกิจโลกให้เร็วที่สุดภาพตรงนี้นะครับจะทำให้เห็นถึงการชุมนุมคัดค้านหรือการไม่เห็นด้วยของการเปิดนะครับสัมปทานรอบที่ ยี่สิบเอ็ด นั้นเกิดขึ้น ภาพต่อมาครับจะเห็นเลยนะครับว่าสิ่งที่ภาครัฐพูดนั้นก็คือว่าการเปิดมา ยี่สิบ รอบตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ จนถึงประมาณปีที่ สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ยนะครับว่างเว้นมาประมาณ เจ็ด ปีไม่ได้เปิดรอบใหม่ครับรอบ ยี่สิบเอ็ด นั้นมีการเปิดแล้วก็บอกว่าจะเป็นสัมปทานรวมทั้งสิ้น ยี่สิบเก้า แปลงครับโดยเป็นแปลงที่อยู่บนบก ยี่สิบสาม แปลงและเป็นแปลงที่อยู่ในทะเล หก แปลง โอกาสที่จะค้นพบนะครับก๊าซธรรมชาติก็ประมาณ หนึ่งถึงห้า ล้านล้านลูกบาศก์ฟุตแล้วก็ถ้าเป็นน้ำมันนะครับก็จะค้นพบอีกประมาณ ยี่สิบถึงห้าสิบ ล้านบาร์เรลซึ่งก็จะช่วยให้ประเทศไทยนั้นมีปริมาณพลังงานในประเทศเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงครับแน่นอนนะครับว่าการ ลงทุนอีกประมาณไม่น้อยกว่า ห้าพัน ล้านตลอดจนการสร้างงานในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องอีกประมาณ สองหมื่น อัตราเป็นสิ่งที่ภาครัฐเห็นว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับประเทศครับภาพถัดไปจะเห็นเลยนะครับว่าเมื่อพูดถึงสัมปทานที่ผ่านๆมานั้นบนบกครับจะมีก๊าซธรรมชาติและน้ำมันค่อนข้างน้อยครับเป็นหลักที่ไม่เยอะเลยนะครับร้อยกว่าล้านลูกบาศก์ฟุตนะครับต่อวันและก็น้ำมันอาจจะประมาณ สามหมื่นแปดพัน นะครับบาร์เรลต่อวันแต่ถ้าเป็นแหล่งในทะเลนะครับจะมีอยู่ประมาณ สองพัน ล้านนะครับลูกบาศก์ฟุตต่อวันและก็น้ำมันดิบประมาณ หนึ่งแสน บาร์เรลต่อวันครับแน่นอนครับว่าแหล่งในทะเลหรือในอ่าวไทยนั้นเป็นแหล่งที่สำคัญ แต่แม้กระทั่งตอนนี้เปิดสัมปทานมา ยี่สิบ รอบแต่พลังงานที่เราผลิตได้ไม่ว่าเป็นก๊าซธรรมชาติก๊าซธรรมชาติเหลวนะครับหรือว่าน้ำมันดิบนั้นรวมเบ็ดเสร็จจะมีแค่ประมาณ แปดแสน นะครับ หกหมื่น หรือประมาณ แปดแสนเจ็ดหมื่น นะครับ เรียก แปดแสนเจ็ดหมื่น กิโลวัตต์หรือว่าบาร์เรลนะครับถ้าเทียบเป็นน้ำมันเนี่ยนะครับบาร์เรลต่อวันซึ่งบอกว่าประเทศไทยนั้นต้องการใช้พลังงานขั้นต้นจริงๆเนี่ยประมาณ สอง ล้านบาร์เรลต่อวันครับนั่นหมายความว่าการนำเข้าพลังงานตั้งต้นมาใช้ในแต่ละวันนะครับเยอะมากครับและเราก็นำเข้าพลังงานประมาณนะครับ หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านบาทโดยรวมหรือประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ครับภาพถัดไปจะเห็นนะครับว่าสิ่งที่รัฐบาลเองพยายามทำก็คือการใช้สัมปทานในรอบนี้เรียกว่าสัมปทาน Thailand ทรี และก็บวกครับ ทรี plus ใช้กรอบของ Thailand ทรี นะครับคือ Thailand สามเนี่ยค่าภาคหลวงนะครับ เพดานสูงสุดคือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและภาษีปิโตรเลียมนะครับอีกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ แล้วก็ผลประโยชน์ที่เป็นขั้นบันไดนั้นถึงประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้รูปแบบเดิมที่ทำการนะครับสัมปทานมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง จนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ จนถึงรอบที่ ยี่สิบ แต่จะบวกครับบวกให้มีการที่สนับสนุนเงินเพื่อการศึกษาให้กับท้องถิ่นก็แบ่งเลยนะครับช่วงสำรวจปีละหนึ่งล้านถ้าผลิตแล้วปีละไม่น้อยกว่าสองล้านนอกเหนือจากนั้นครับยังเป็นเงินให้เปล่าเมื่อลงนามนะครับแต่ละแปลงบางแปลงไม่เกินร้อยล้านบางแปลงไม่เกินสองร้อยล้านและยังมีเงินให้เปล่าเมื่อผลิตได้ครบ สิบ ยี่สิบ สามสิบ ล้านบาร์เรลเนี่ยนะครับก็ยังมีเงินให้เปล่าที่สะสมอีกครับบางที่ก็บอกไม่น้อยกว่าสี่ร้อยล้านบางแปลงก็ไม่น้อยกว่าสองร้อยล้านบาทครับและก็ยังมีส่วนที่ให้ใช้นะครับสินค้าและบริการในประเทศไทยเป็นตัวตั้งพร้อมๆกับให้ธุรกิจไทยนั้นเข้าไปถือหุ้นไม่น้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือ Thailand สามบวกหรือ ทรี plus ภาพถัดไปจะเห็นนะครับว่าสิ่งที่ไทยทำนั้นเราเริ่มต้นทำนะครับตั้งแต่ Thailand หนึ่งเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ถึงประมาณ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง มีแปลงนะครับที่ดำเนินการผลิตออกไปเพียงแค่ประมาณ สิบห้า แปลงแต่ให้ก๊าซธรรมชาติอะไรต่างๆค่อนข้างเยอะครับรัฐบาลก็เห็นนะครับว่าถ้าเป็นแบบนี้ปั๊บเนี่ยน่าจะมีผลประโยชน์ให้กับรัฐมากขึ้นจึงแปลงเป็น Thailand สามครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง จนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับมีการเปลี่ยนแปลงกรอบนะครับจากที่ค่าภาคหลวง สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภาษีเงินได้ปิโตรเลียมเท่าเดิมคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เพิ่มในเรื่องของผลประโยชน์ตอบแทนพิเศษครับ ศูนย์ถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และแน่นอนครับว่าในการที่จะเปิดประมูลในรอบตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เป็นต้นมาที่ใช้ Thailand สาม นั้นมีแหล่งผลิตประมาณ สิบเจ็ด แปลงครับ ภาพนี้คือภาพรายงานโดยกระทรวงพลังงานนะครับเป็นภาพของทางการทั้งหมดสัมปทานนั้นให้ไปทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แปลงคือแท่งสีน้ำเงินครับ แต่ผลิตได้เป็นแท่งสีส้มมีเพียง ห้าสิบเจ็ด แปลงครับ นั่นหมายถึงว่าแปลงที่ขอสำรวจสำรวจแล้วไม่เจอมากกว่าครึ่งนะครับต้องคืนสัมปทานครับ บางรายเนี่ยนะครับก็ผลิตได้ตอนนี้เนี่ยข้อมูลที่ผลิตได้นั้นมีประมาณ สามสิบสอง แปลงจาก หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แปลงและยังอยู่ในการสำรวจอีกประมาณ สามสิบห้า แปลงนะครับ ดังนั้นภาพนี้เนี่ยนะครับจะเห็นเลยนะครับว่าภาพต่อไปจะเห็นเลยนะครับว่าแหล่งพลังงานที่เกิดขึ้นนั้นจึงนะครับมีประมาณไม่มากครับสามสิบกว่าแปลงแต่ว่าก็สร้างรายได้กับภาครัฐนะครับไม่ว่าเป็นภาษีที่เป็นแท่งสีเขียวเนี่ยภาษีปิโตรเลียมนะครับถ้าเป็นแท่งสีชมพูคือนะครับทางด้านค่าภาคหลวงเบ็ดเสร็จสร้างรายได้กับภาครัฐนั้นปีประมาณ สองแสนล้านบาทครับนะครับจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่ประมาณแสนกว่าล้านปัจจุบันมาเป็น สองแสนล้านนี่คือสิ่งที่รัฐบาลเองพยายามบอกว่าการคิดนะครับตั้งแต่ไทยแลนด์หนึ่งมาเป็นไทยแลนด์สาม ไทยแลนด์สามบวกรัฐน่าจะได้ผลตอบแทนมากขึ้นนะครับและสิ่งที่สำคัญสิ่งที่สำคัญก็คือว่าการดำเนินการแบบนี้เนี่ยมันจะต้องมีการสำรวจซึ่งใช้เวลานานครับกว่าจะขุดเจาะได้อาจจะใช้เวลาประมาณ ห้าถึงเจ็ด ปีดังนั้นสัมปทานนะครับที่มอบให้ใหม่กับแหล่งพลังงานที่ตอนนี้ทางการบอกว่าเหลือประมาณเจ็ดปี ก๊าซธรรมชาติจะหมดหรือแหล่งพลังงานจะหมดนั้นการเปิดรอบนี้จึงสำคัญเพื่อสร้างความมั่นคงให้กับพลังงานเพราะว่าแปลงที่มอบให้ไปนั้นอาจจะหาพลังงานไม่ได้ อาจจะหาได้บางส่วนดังนั้นการมอบสัมปทานในครั้งนี้จึงเป็นเวลาที่เหมาะสมที่ต้องทำครับแต่แน่นอนครับว่าภาพถัดไปเราจะเห็นว่ากลุ่มที่แสดงความไม่เห็นด้วยคือว่า จุดแรกสปช.ด้านพลังงานมีอยู่นะทำไมไม่ให้สปช.ทำงานก่อน ทำไมรัฐไม่รอไม่นานหรอกปีเดียวเท่านั้นเองให้ประชาชนได้วิพากษ์วิจารณ์ได้พูดได้คุยเพื่อให้ประโยชน์กับรัฐดีที่สุดดีไหมภาพต่อมานะครับผู้ได้รับสัมปทานรายเดิมนั้นมีบางแปลงที่ใกล้กับผู้รับสัมปทานรายเดิมคือปตท.กับเชฟรอน เขาอาจจะมีความได้เปรียบนะครับในการประมูลทำให้การแข่งขันอาจจะไม่ได้ผลประโยชน์กับรัฐมากพอนี่คือประเด็นของการที่แสดงความไม่เห็นด้วยนะครับต่อมาครับพื้นที่ทับซ้อนไทยกัมพูชาที่นายกรัฐมนตรีไทยจะไปคุยกับกัมพูชานั้นยังมีปัญหากันอยู่แต่มีบางแปลงนั้นมีการใกล้ๆพื้นที่ทับซ้อนเหมือนกับเราไปยอมรับว่าพื้นที่ทับซ้อนต้องเจรจากับกัมพูชามันมีเรื่องปัญหาของอธิปไตยทำไมไม่รอ และที่สำคัญครับการเก็บผลประโยชน์รัฐบาลได้มากที่สุดจริงหรือเปล่ามีข้อถกเถียงเรื่องนี้เยอะนะครับว่ารัฐบาลควรได้ผลประโยชน์มากกว่าที่ควรจะเป็นทำไมไม่แบ่งปันผลประโยชน์นั่นคือสิ่งที่กลุ่มแสดงความไม่เห็นด้วยและอยากให้นายกรัฐมนตรีนั้นชะลอและประชาพิจารณ์มากขึ้นรอก่อนไม่สายหรอกและข้อมูลต่างๆที่พรั่งพรูออกมานั้นน่าจะให้ประชาชนได้รับรู้มากขึ้นนั่นคือสิ่งที่ทางกลุ่มคัดค้านบอกนะครับแน่นอนนะครับว่าเรื่องของพลังงานนั้นเป็นเรื่องที่มีเทคนิคละเอียดอ่อนมากมายการเปิดเวทีพูดคุยให้ข้อมูลข่าวสารเป็นสิ่งจำเป็นครับแต่ภาพที่สำคัญก็คือว่าการขุดเจาะนั้นใช้เวลา การสำรวจขุดเจาะนั้นหลายแปลงสำรวจไปแล้วไม่ได้ผลตอบแทนทำให้รัฐนั้นคิดว่าผลตอบแทนที่ได้ต้องให้คุ้มกับความเสี่ยงของผู้ที่ทำการสำรวจและผลิต และสิ่งสำคัญก็คือนโยบายที่รัฐคิดก็คือว่าการแบ่งปันผลประโยชน์หรือการให้สัมปทานแบบนี้น่าจะคุ้มเพียงพอแต่แน่นอนครับว่ารัฐมีหน้าที่ที่ทำให้สังคมนั้นมีความกระจ่างที่สุดการให้ข้อมูลข่าวสารเป็นสิ่งจำเป็นนะครับแน่นอนครับว่าเรื่องนี้ยังเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนแต่แน่นอนว่ารัฐบอกว่าข้อมูลที่มีอยู่เอาไปดูได้พิสูจน์ได้รัฐคิดเพื่อประโยชน์ของประเทศเต็มที่แล้วแต่เราสังเกตเห็นนะครับว่ากลุ่มแสดงพลังต่างๆที่บอกว่ารัฐยังให้ข้อมูลไม่โปร่งใสพอยังมีข้อมูลหลายอย่างที่ขัดแย้งกันอยู่นั้นน่าจะมีเวทีที่พูดที่คุยประชาชนจะได้ข้อมูลมากที่สุดครับแต่ครั้งนี้การเปิดสัมปทานหลายคนบอกว่าน่าจะเป็นเวลาที่ใกล้เคียงความเหมาะสมมากเพราะเราเหลือพลังงานอีกประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีการเร่งในตอนนี้ทำให้เรามีความมั่นคงพลังงานนะครับเพื่อทำให้เรามีแหล่งพลังงานที่มั่นคงเพียงพอและราคาพลังงานจะไม่แพงเกินไปในเชิงเศรษฐกิจต้องบอกว่าเป็นการส่งเสริมความมั่นคงนะครับแต่ในเชิงของการเมืองและสังคมต้องยอมรับครับว่าการประชาพิจารณ์การให้ประชาชนได้แสดงออกเป็นสิ่งที่จำเป็นเพื่อให้ข้อมูลนั้นโปร่งใสที่สุดให้กับสังคมได้รับรู้ว่ารัฐทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับประเทศมากที่สุดแล้ว
เหรียญมีสองด้านต่างคนต่างมีความคิดเห็นนะคะอาจารย์ที่อาจารย์บอกไปว่าควรที่จะต้องมีเวทีกลางเพื่อให้แสดงความคิดเห็น
ครับ
แต่ว่ามีอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่กระทรวงพลังงานบอกว่าจะทำแน่นอนก็คือการปรับขึ้นราคาโดยเฉพาะอย่างยิ่ง แอล พี จี แล้วก็ เอ็น จี วี อาจารย์มองว่าอันนี้จะมีผลกระทบต่ออนาคตเศรษฐกิจไทยยังไงบ้างคะ
ครับเมื่อวานนี้หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะครับคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็บอกว่าไม่เห็นด้วยที่จะขึ้นเร็วนัก
ค่ะ
เพราะจะทำให้เศรษฐกิจบอบช้ำนะครับคำที่ไล่เลียงมาคือเศรษฐกิจชะงักชะงักงาน stagnation
ค่ะมิชชั่นค่ะ
และภาพของเศรษฐกิจที่ยังฟื้นไม่เต็มที่เนี่ยการขึ้นราคาพลังงานเร็วเกินไปเศรษฐกิจอาจจะช็อกคนอาจจะตกใจแต่แน่นอนนะครับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่จำเป็นที่ต้องมาคุยกันเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมจะเห็นเลยนะครับว่าเรื่องพลังงานนั้นเกี่ยวพันกับประชาชนไม่ว่าตั้งแต่การใช้พอหรือไม่ไฟดับนะครับน้ำไม่ไหลเรื่องแบบนี้กระเทือนต่อการใช้ชีวิตประจำวันจริงๆนะครับภาพต่อไปจะเห็นเลยนะครับว่าสิ่งที่ประเทศไทยจะต้องวางก็คือการปฏิรูปพลังงานมาฉายภาพกว้างๆก่อนครับเพื่อให้เห็นว่ารัฐบาลกำลังจะทำอะไรในมุมมองที่รัฐคิด จุดแรกคือนี่คือภาพของนะครับแหล่งพลังงานที่มีนะครับเอาข้อมูลมาขึงทั้งประเทศเลยครับเป็นข้อมูลที่ได้มาจากสื่อต่างประเทศนะครับแล้วก็กระทรวงพลังงานนั้นแสดงให้เห็นเขาบอกว่าประเทศที่เป็นพื้นที่สีเขียวคือประเทศที่มีพลังงานเหลือเฟือครับประเทศที่เป็นแท่งสีแดงคือประเทศที่มีพลังงานไม่เหลือเฟือต้องนำเข้าพลังงานไทยอยู่ในกลุ่มท้ายๆครับที่มีสำรองพลังงานนะครับประมาณเพียงแค่เจ็ดปีนะครับข้อมูลที่ได้เนี่ยมาจากนะครับ อี ไอ เอ สำนักงานพลังงานนานาชาตินะครับบอกว่าไทยมีแหล่งพลังงานที่ มีเวลาเหลือประมาณเจ็ดปีเทียบกับสิงคโปร์ก็อยู่น้อยกว่าไทยพลังงานของเขาสำรองน้อยครับแต่สิ่งที่มาดูภาพข้างบนครับภาพข้างบนคือภาพของประเทศที่นำเข้าเป็นสีแดงเนี่ยนะครับไทยอยู่ตรงนี้ครับ ประสิทธิภาพในการใช้พลังงานคือเมื่อเทียบรายได้หนึ่งดอลลาร์หรือหนึ่งบาทไทยใช้พลังงานสูงเป็นระดับต้นๆของโลกครับเราอยู่ในแถบที่ใช้พลังงานสูงครับและเราเป็นประเทศที่ใช้พลังงานนะครับมีประสิทธิภาพนะฮะมากกว่าจีนเล็กน้อยฮะ นั่นหมายความว่าไทยจะต้องปรับปรุงประสิทธิภาพการใช้พลังงานและต้องหาพลังงานให้เกิดความมั่นคงภาพต่อไปจะเห็นเลยนะครับว่าสิ่งที่เป็นประเด็นของสัมปทานที่หลายคนบอกว่าเพื่อให้เกิดความคุ้มค่ากับผู้เข้ามาสำรวจและเพื่อให้เห็นว่าบางทีต้นทุนการนำพลังงานของเราเข้ามาในการใช้จากในประเทศเนี่ยแพงก็คือว่านี่คือแหล่งยานาดาครับของพม่าครับภาพตรงนี้คือก๊าซธรรมชาติขุดไปเนี่ยนะฮะขุดไปทีเดียวเนี่ยนะครับลงไปปั๊บเนี่ยนะฮะจะได้พลังงานทันทีแต่นี่คือแหล่งของไทยครับที่เป็นสีแดงกระจัดกระจายหมายถึงว่าของไทยขุดไปเนี่ยต้องมีท่อขุดหลายท่อครับและรวมมาเป็นนะครับแหล่งพลังงานรวมเดียวครับมันต้องมีการขุดแบบกระจัดกระจายเลยนะครับถ้าเทียบกับมาเลเซียที่เป็นก้อนสีแดงใหญ่ๆเนี่ยหมายถึงว่าเรามีต้นทุนในการขุดเจาะหลายจุดและก็แหล่งสำรองในแต่ละจุดซึ่งเป็นข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะครับเรามีแหล่งสำรองของก๊าซธรรมชาติไม่เยอะทำให้เราสังเกตเห็นนะครับว่าแหล่งพลังงานของเรานั้นมีความเสี่ยงพอสมควรทำให้เราควรที่จะนึกถึงว่าเราอาจจะต้องไปเกาะกระแสกับราคาพลังงานโลกภาพต่อไปจะเห็นครับว่าสิ่งที่กระทรวงพลังงานนั้นเน้นและบอกก็คือนะครับการขึ้นราคาพลังงานครับ การขึ้น แอล พี จี ปัจจุบันนั้น แอล พี จี ภาคขนส่งกับครัวเรือนเท่ากันแล้วนะครับต่อไปนี้กระทรวงพลังงานบอกว่าจะมีการปรับอีกและให้เท่าๆกันทั้งครัวเรือนนะครับกับขนส่งจะขึ้นอีกนะครับประมาณ สามถึงสี่ บาทฮะเป็น ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด นะครับบาทต่อกิโลนะฮะขณะเดียวกันเนี่ยนะครับ เอ็น จี วี จากปัจจุบันที่อยู่ที่ สิบเอ็ดบาทห้าสิบ จะปรับขึ้นอีกประมาณอย่างน้อยนะครับ สี่บาท ห้าบาทครับเป็น สิบหก บาทนะครับต่อกิโล และแน่นอนครับว่าตอนนี้น้ำมันดีเซลมีการเก็บเข้ากองทุนประมาณ เจ็ดสิบ สตางค์ต่อไปจะเก็บอีก สาม บาทครับ ดังนั้นภาพที่เกิดขึ้นก็คือแม้ว่าจะไม่มีการระบุว่าราคาพลังงานนั้นจะขึ้นเมื่อไหร่แต่ในอนาคตบอกว่าขึ้นแน่และจะให้เกาะกับนะครับราคาพลังงานของโลกถามว่าสำคัญจำเป็นไหมจำเป็นครับเพราะว่าถ้าราคาพลังงานนั้นสะท้อนต่อต้นทุนความเป็นจริงเพราะเรามีแหล่งพลังงานไม่มากถ้าเราจะใช้พลังงานถูกๆณปัจจุบันผลิตเองใช้ต้นทุนภายในประเทศเองเนี่ยนะครับเจ็ดปีถ้าหมดสิบปีถ้าหมดเราก็ต้องกลับไปใช้ในราคาโลกเหมือนเดิมเราควรจะเริ่มปรับตั้งแต่ตอนนี้ครับนั่นคือสิ่งที่เป็นปลายทางที่ต้องทำแต่ระยะสั้นๆสำคัญมากครับเศรษฐกิจนั้นมีอาการช็อกมากพอสมควรครับเศรษฐกิจนั้นดูชะงักงันข้อมูลล่าสุดที่ทำการสำรวจนั้นยอดขายยังไม่กระเตื้องครับความเชื่อมั่นนั้นซึมตัวลงจริงๆถ้ารัฐบาลขึ้นราคาพลังงานเร็วเกินไปผิดจังหวะอาจจะเป็นจุดเสี่ยงทำให้คนรู้สึกว่าต้นทุนค่าครองชีพแพงและเขารู้สึกจะไม่อยากจับจ่ายใช้สอยเศรษฐกิจจะยิ่งซึมนะครับดังนั้นรัฐบาลก็น่าจะดูครับว่ามาตรการที่ให้เงินชาวนามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจถ้าทำให้เศรษฐกิจนั้นฟื้นได้ภายในสิ้นปีนี้อย่างเห็นได้ชัดและต้นปีหน้าคึกคักมากพอสมควรการปรับขึ้นราคาที่ค่อยๆปรับและให้นะครับมีจุดที่ประชาชนรับได้ในประมาณต้นปีหน้าอาจจะเป็นเวลาที่เหมาะสมการขึ้นราคาพลังงานคงต้องขึ้นนะครับแต่จังหวะสำคัญคือเวลาไหนคนพร้อมจ่ายหรือยังและเมื่อเศรษฐกิจค่อยๆเข้มแข็งไปเรื่อยๆคนมีตังในกระเป๋ามากขึ้นค่อยๆขึ้นไปสู่จุดที่สมดุลของภาวะเศรษฐกิจโลกหรือราคาต้นทุนพลังงานของโลกนั่นน่าจะเป็นสิ่งที่ควรจะทำครับนี่คือภาพโดยรวมของพลังงานในบ้านเราฮะ
ค่ะ เรื่องพลังงานถือว่าเป็นเรื่องที่ซับซ้อนนะคะ ต้องใช้เวลาในการแก้ไขปัญหาด้วยนะคะอาจารย์
ครับ
ขอบคุณอาจารย์มากนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ